สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องด้นสดสตูดิโอ
จีบเธอไม่ได้ไม่อยากให้มี
ตอนนี้ไก่น้อยอยู่ที่ร้านกาแฟยายพองนะคะ วันนี้จะมาถ่ายรูปค่ะ ต้องบอกเลยว่านางแบบของเราในวันนี้นะคะ เป็นคนหุ่นสวย เซ็กซี่ แล้วก็แซ่บมากค่ะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเธอคนนี้นะคะ พี่ตองค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันได้เลยค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โน้มตัวมาด้านหลังนิดนึงพร้อมนะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขึ้นอีกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเห็นไหมคะ ตรงไหนอะเอาเป็นตรงนี้ค่ะ ตามมันบวกหนึ่งสองสามเห็นค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยิ้มนิดนึงเนี่ยค่ะโอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องด้นสดสตูดิโอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านกาแฟยายพองที่บ้านเมียตำบลสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะสำหรับวันนี้ไก่น้อยพี่ตอง แล้วก็คุณปอนขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ